มีคำถามจากแฟนเพจมานะครับว่าวิทยุธรรมะสุขีแต่ละรุ่นเนี่ยต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวให้เข้าใจ แล้วก็ให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะ ให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเนี่ยอันนี้เราเอามา3รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นปุ่มใหญ่ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นรุ่นขายดีของเราเป็นรุ่นยอดนิยม อันนี้คือรุ่นพกพาที่มีไฟฉายในตัว ส่วนอันนี้คือรุ่นสีขาวที่เป็นรุ่นประหยัดนะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่นขายดีก็คือจะเป็นรุ่น นี้ฮะเป็นรุ่นยอดนิยมเพราะว่าปุ่มเขาจะใหญ่จะกดง่าย นี่นะฮะจะกดง่าย เวลาที่ซื้อไปฝากญาติผู้ใหญ่เนี่ย ก็จะใช้ง่ายกดง่ายเสียงจะดังเสียงจะดีไม่แตกนะครับ ส่วนรุ่นพกพานี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความ เล็กลงมา แล้วก็นี่ มีไฟฉายในตัวด้วยนะครับสามารถเปิดไฟฉายได้ กรณีที่ต้องการ ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟฉายไปที่เตียงนะครับหรือลุกจากเตียงมาเข้าห้องน้ำตอนดึกอย่างเงี้ยได้นะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นประหยัดก็คือรุ่นสีขาว ปุ่มก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับนี่ ตัวเครื่องก็จะใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ ใหญ่กว่ารุ่นปุ่มใหญ่นิดนึงแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยรุ่นที่เสียงดังและเสียงชัดที่สุดก็คือรุ่นปุ่มใหญ่ เพราะว่าตัวเครื่องแล้วลำโพงเขาจะใหญ่ นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เสียงก็ดีเหมือนกันก็คือทุกรุ่นเสียงดีหมดนะครับไม่มีเสียงแตกแต่ว่าคุณภาพของเสียงเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นปุ่มใหญ่จะดีที่สุดนะครับแล้วก็กดง่ายด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเป็นรุ่นขายดีเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถามว่าธรรมะในเครื่องเนี่ยเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นจะธรรมะเหมือนกันก็คือจะรวมทั้ง บทสวดมนต์ อันนี้จะเป็นเล่มเป็นคู่มือสารบัญที่บอกว่าธรรมะอะไรอยู่แบบที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่ธรรมะหลากหลายเลยทั้งบทสวดมนต์ พวกเทศนาพวกบทบรรยายธรรมบทบูชาคาถาบูชาต่างๆที่สำคัญจะมีพวกนิทานธรรมะนิทานชาดกเนี่ยฟังเพลิดเพลินเลยนะครับ มีเพลงธรรมะด้วยแล้วก็เพลงบรรเลงดนตรีบำบัด อันนี้เป็นแบบอัปเดตใหม่เราจะทำให้มีธรรมะหลากหลายและครบถ้วนในเครื่องเดียว นี่นะครับ มีบริการหลังการขาย ด้านหลังก็จะ เป็นพวกบทสวดมนต์ต่างๆคาถาต่างๆให้ด้วยเรารวมให้อยู่ในเล่มเดียวจะได้พกพาง่ายเนาะตอนก่อนมันจะแยกเล่มกันนะฮะ อันนี้เล่มเดียวแล้วก็จะมีตัวคู่มือ แต่ละรุ่นเขาก็จะมีคู่มือในการใช้งานของเขา คู่มือการใช้การชาร์จแบตการเปิด FM การเลือกบทธรรมะเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าเป็นคู่มือสีขาวก็จะมีรุ่นสีขาวของเขาเป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์สายชาร์จ พวกสายชาร์จหรือสายที่เป็น AUX สำหรับรุ่นสีขาว นี่ฮะจะเป็นตัวสายชาร์จ USB อย่างนี้ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาเปิดกันลองมาเปิดเสียง เราเอารุ่นปุ่มใหญ่ที่เป็นรุ่นขายดีนะครับวิธีการใช้ง่ายนะฮะ ทุกรุ่นง่ายหมดคือเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยจะเล่นธรรมะเลยเพราะว่าธรรมะจะอยู่ในเครื่องแล้ว แค่เปิดอย่างเดียวนะฮะก็จะเล่นเลย เราก็แค่เบาเสียงลดเสียงตรงนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เนี่ยเสียงดีมากนะครับ เสียงจะดีมาก
สวากขาโตภควตา
ลองกดเปลี่ยนบทธรรมะ
ธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
สมมุติเราจะต้องการฟัง บทบรรยายธรรมนิทานธรรม นี่เปิดเสียงนิดเดียวเองนะครับเนี่ยเสียงดังเสียงดีมาก
38 มงคลชีวิต หลักปฏิบัติมงคลของคนดี นำเรื่อง
เนี่ยเสียงดีนะครับ
เมื่อเรา
เสียงดีเสียงไม่แตกเสียงนุ่มเลย ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เป็นพกพามีไฟฉายในตัว เครื่องเล็กกว่าเสียงเป็นยังไงลองดู เปิดเครื่องเหมือนกันฮะด้านบน
สัมมาสัมพุทโธภควา
นี่
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
เพิ่มเสียง
กราบ
เสียงก็ไม่แตกนะครับ เสียงดีเหมือนกัน
สวากขาโตภควตา
เราก็กดตัวเลขเพื่อเปลี่ยนบทธรรมะที่ต้องการได้ตามสารบัญเลยเนาะ
ธัมโม
ถ้าไม่กดก็ไม่เป็นไรเขาจะเล่นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
38 มงคลชีวิต หลักปฏิบัติมงคลของคนดี
เปิดเสียงดังก็ไม่แตกนะครับนี่
นำเรื่อง เมื่อเราย้อนไปดูใน
เป็นตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับ อันนี้ตัวเล็กแต่ก็ยังเสียงดีอยู่ ส่วนรุ่นประหยัดของเราตัวสีขาวตัวนี้นะครับ ราคาก็จะถูกกว่า2รุ่นนั้น ลองมาดูเสียงกันเป็นยังไง ตัวนี้จะเบาเสียงลดเสียงอยู่ด้านหน้าเลย
วันตังอภิวาเทมิ
นี่เสียงแบบนี้นะครับ
กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ก็ถือว่าไม่แพ้กันเลยนะครับ ไม่แพ้กันเลยนะ ก็คือแล้วแต่ว่าลูกค้าถูกใจรุ่นไหนนะครับ ต้องการแบบเสียงดังกดง่ายก็แนะนำรุ่นปุ่มใหญ่ ต้องการพกพาใส่กระเป๋าเสื้อยังได้เลยนะ เล็กมากนะครับ มีไฟฉายในตัวก็เป็นรุ่นพกพา หรือต้องการประหยัดหน่อย ประหยัดงบลงมา ก็เป็นรุ่นสีขาวได้ ถ้าเกิดว่าบางท่านสงสัยว่าทำไมเห็นที่อื่นราคาถูกกว่านะครับ อันนี้เราต้อง เข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต่างของเราคือของเราเป็น วิทยุธรรมะลิขสิทธิ์แท้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นบท ธรรมะต่างๆเนี่ยก็จะ มีความชัดเจน เสียงลิขสิทธิ์ต้นฉบับถูกต้องตามกฎหมายนะครับ <laughs> อันนี้คือข้อแรกเลย แล้วก็ของเราจะเป็นการอัปเดตบทธรรมะให้มันมีครบหมวดหมู่ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆ เพราะจริงๆแล้วในสารบัญก็จะมีเยอะกว่านี้ เป็นร้านค้าที่จดทะเบียนการค้านะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ธรรมะสุขีสามารถตรวจสอบใน กระทรวงพาณิชย์ได้นะครับ มีบริการหลังการขาย มีรับประกันนาน1ปีนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เอ๊ะทำไมเห็นที่อื่นราคาถูกกว่า เราก็ต้องระวังผู้มิจฉาชีพด้วยนะตอนนี้ อันนี้คือเบอร์โทรของทางร้านนะครับ 0992821953 เป็นเบอร์เดียวกับบริการหลังการขาย สามารถโทรมาเพื่อสั่งซื้อหรือแจ้งเคลมอะไรต่างๆก็ได้ หรือจะแอดไลน์ตรงนี้ไว้ก็ได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ วิทยุธรรมสุขีทั้ง3รุ่นเลย ใครชอบรุ่นไหนก็จัดไปครับ